ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมถุนค่ะ ดูตามคำทำนายของไพ่พยากรณ์นะคะ 4 ไม้เท้าค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเรื่องของการงานที่คุณทำมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จ หรือผลักดันผลงานนั้นให้ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาผู้ใหญ่อาจจะดูเคืองๆ ยังไม่โอเคกับผลงานของคุณ พอเมษายนเนี่ยอะไรๆก็จะดีขึ้น และจะมีข่าวดีเรื่องของการงานมาด้วยนะคะ ใครที่ หางานมานานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะ ดูเรื่องของคนที่ทำงานในองค์กรค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังอย่างมากเลย เรื่องของการหักหลัง การใส่ร้ายป้ายสี บางทีคุณก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเบื่อกับการงานที่คุณได้รับ แล้วคุณได้งานเยอะด้วย แล้วเพื่อนร่วมงานก็เอาเปรียบ แต่คุณก็บังเอิญช่วงเมษายนเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจคุณ จะทำให้หน้าที่การงานมีการผลักดัน มีการขับเคลื่อน อุปสรรคต่างๆ มันก็จะคลี่คลายลงได้นะคะ และถ้าสมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับขยายมากค่ะ ค่อยๆดูลู่ทางดูทิศทางไปค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของหุ้นส่วน ทำให้ระบบการหมุนเวียนของเงินเนี่ยมันสะดุดติดขัดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีของคู่แข่งขันอีก ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการค่อยๆขยับ ค่อยๆดูทิศทางดูเรื่องของความผันผวนทางเศรษฐกิจก่อนค่ะ และโอกาสข้างหน้าเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าชาวราศีเมถุนจะขยับขยายเรื่องของกิจการนะคะ ดูเรื่องของการเงินกันค่ะ 6 ดาบค่ะ 6 ดาบการเงินนี่เขาบอกว่าลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย เพราะช่วงเนี้ย บางทีจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินอยู่เรื่อย การเงินรั่วไหลนะ แต่ชาวราศีเมถุนก็ฮึดสู้เหมือนกันนะคะ มีเรื่องของรายได้เข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายกับเรื่องของบริวาร แล้วก็ใครที่จะทำธุรกิจเนี่ยก็ยังเครียดกับเรื่องเครดิต เรื่องของการที่จะนำเงินไปลงทุน แต่คุณก็มีคนอุปถัมภ์นะคะ มาดูเรื่องของรายรับและก็รายจ่ายค่ะ คุณมีรายได้เข้ามาจากเรื่องของการติดต่อหรือค่าคอมมิชชั่น ใครที่สมัครงานไว้หรือการทำงานเนี่ย พอได้สำเร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีขยับเงินเดือน ขยับรายได้ขึ้นมา ถ้าสมัครงานแล้วได้งานตำแหน่งใหม่ รายได้ก็เพิ่มมาจากตรงส่วนที่คุณร้องขอไปนะคะ มีโชคลาภจากการเดินทาง มีโชคลาภจากการเสี่ยงนะ แต่ อย่าไปทุ่มเยอะค่ะ และก็มีเรื่องของ การหยิบยืมเงินนะคะ บางทีเรื่องของเครดิตเรื่องของการขอความช่วยเหลือ ถ้าหากใครมีปัญหาเรื่องการเงินสะดุดติดขัดเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีได้เงินนั้นมาหมุนเวียนในด้านของการต่อยอดทางธุรกิจนะคะ หรือว่า รายได้ที่เข้ามาเนี่ยมีบางคนว่าจัดสรรนะคะว่าจะค่อยๆทยอยจ่ายเรื่องของภาระต่างๆไป ก็มีเกณฑ์ว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย จะวางแผนการเงินได้ดี แล้วก็จะค่อยๆ เคลียร์เรื่องของการเงินที่ปวดหัวเหมือนกันนะคะ มาดูเรื่องรายจ่ายค่ะ รายจ่ายของคุณเนี่ยจะมาจากเรื่องของหน้าที่การงาน อย่างเช่นทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือ เป็นการต่อเติมสถานที่ประกอบกิจการนะคะ หรือบางทีก็จ่ายเงินไปในด้านของการไปอบรมเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมในด้านของธุรกิจเพื่อต่อยอดทางธุรกิจของคุณค่ะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ความรักของคนมีคู่ The Fool ช่วงนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่คุณพูดไป คุณพูดแบบว่าตรงเกินไป บางทีคนรอบข้างก็รับไม่ได้นะคะ ในขณะที่ คนใกล้ตัวคู่ครองเนี่ยก็อารมณ์หงุดหงิดง่าย ช่วงนี้เรามัดระวังเรื่องคำพูด และก็เรื่องของอารมณ์ทั้งสองฝ่าย โลกส่วนตัวสูงทั้งสองฝ่าย ทางที่ดีนะคะ ลองปรับความเข้าใจกัน หรือหาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เปิดใจคุยกัน มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกัน ความรักจะได้กลับมาสดชื่นร่าเริงได้เหมือนเดิมค่ะ ดูความรักของคนโสดค่ะ ความรักของคนโสดบางทีเหนื่อยนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย คนโสดเนี่ยเหมือนมีคนเข้ามาก็จริง แต่ก็ คู่แข่งขันก็เยอะ หรือตัวของคนโสดเองอาจจะรู้สึกไปปลื้มกับความสามารถของใครสักคน หรือโปรไฟล์ของใครสักคน แต่ก็รู้สึกว่ามีคู่แข่งเยอะเหมือนกัน ก็ไพ่ที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะสวยงามค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ และคนคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโปรไฟล์ เรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ เหมือนกับมาคอยให้คำปรึกษา มีโอกาสนะคะที่คนโสด จะได้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ และก็พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รัก และก็มีโอกาสที่จะแต่งงานกันในอนาคตด้วยค่ะ ดูเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ สุขภาพร่างกายเหนื่อยนะคะ บางทีจะเป็นแบบมีเรื่องอันนู้นอันนี้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา ต้องระวังเรื่องของความเครียด เรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหวหงุดหงิดง่ายต่อสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานค่ะบางทีคุณอาจจะมีตำแหน่งการงานที่มันสูงขึ้นแล้วรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็มันมีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญเนี่ย จะเป็นเรื่องของบริวารคนรอบข้างมักจะมี เรื่องนะคะบางทีก็ขัดแข้งขัดขาหรือใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณเครียดและเหนื่อยง่ายค่ะ อารมณ์จริงๆแล้วช่วงนี้เขาบอกว่าปล่อยวางไว้บ้างนะคะแล้วก็ ปัญหาบางอย่างต้องใช้เวลาในการแก้ไข แล้วก็ลดความใจร้อนลงนะคะแล้วก็ บางทีก็อย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์มากหันมาดูแลเรื่องของสุขภาพจิตใจเรื่องของเลือดลมไหลเวียนนะคะบางทีอาจจะเวียนหัวง่ายหรือหงุดหงิดง่ายก็หรือบางคนก็พักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแบบความดันหรือนอนไม่หลับแล้วก็กลายเป็นอ่อนเพลียได้แล้วก็จะกระทบกับหน้าที่การงานได้นะคะ สำหรับ คำทำนายของชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะกดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยนะคะมาลินีพยากรณ์ค่ะค่าดูดวง 499 1 ชั่วโมงค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ